มีใครชอบดูอาเนียบ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กกัน ตัวเค้กใบจะทำสีชมพูนะคะ ก็จะบีบไปทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย จากนั้นจะราดด้วยช็อกโกแลตละลาย บีบครีมตกแต่งด้านบน วางตกแต่งด้วยโมเดลอาเนีย แปะโลโก้ด้านหน้า ปักรูปอาเนียลงไป ปักป้าย Happy Birthday ตกแต่งด้วยขนม โรยตกแต่งด้วยช็อกโกแลตอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย มีใครชอบดูอาเนียบ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กแม่ยอกัน ตัวเค้กแม่จะทำสีแดงอ่อน ก็จะบีบไปทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านข้างจะบีบด้วยช็อกโกแลตละลาย บีบครีมตกแต่ง ตกแต่งด้วยโมเดลคุณแม่ยอ แปะโลโก้ด้านหน้า ปักรูปแม่ยอลงไป ปักป้าย Happy Birthday ตกแต่งด้วยขนม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย มีใครชอบดูอาเนียบ้าง วันนี้จะมาแต่งเค้กคุณพ่อลอยกัน ตัวเค้กแม่จะทำสีเขียวมน ก็จะบีบไปทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านข้างจะบีบด้วยช็อกโกแลตละลาย บีบครีมตกแต่งด้านบน วางโมเดลคุณพ่อลอยลงไป แปะโลโก้ด้านหน้า ปักป้าย Happy Birthday ปักป้ายคุณพ่อลอย ตกแต่งด้วยขนม ปักรูปปืน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เท่มากๆเลย